ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวอควาบีบิวทุกคน วันนี้นะคะบีบิวก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะช่องอควาบีบิวมีปุ่ม Super Thanks แล้วค่ะ เย้ ก็ถ้าใครนะคะอยากสนับสนุนบีบิวมีให้เลือกหลากหลายหน่วยนะคะ อยากสนับสนุนค่ากาแฟ ค่าอุปกรณ์หรือว่าค่ารักเอง ก็สามารถสนับสนุนได้เลยนะคะ ตอนนี้มีแล้ว ใครเรียกร้องเข้ามาตอนนี้กดได้เลยนะคะ กดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะแล้วก็คลิปนี้นะคะบีบิวก็จะมา reaction ค่ะ กับตัวอย่างที่หลายๆ คนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ นั่นก็คือ Avatar The Way of Water นั่นเองจ้า ตัวอย่างที่ 2 นะคะ อันเนี้ยบีบิวไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอย่างอันเดียวกันกับที่บีบิวไปดูอวตารที่เอากลับมาฉายใหม่เมื่อเดือนที่แล้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลังจากที่จบภาคหนึ่งแล้วอะเขาเอาตัวอย่างภาค 2 มาฉาย ถ้าเป็นตัวอย่างอันเดียวกันบีบิวอาจจะไม่ได้เป็น reaction ที่สดใหม่นะคะ แต่บีบิวสามารถอธิบายครั้งแรกที่บีบิวเห็นได้อ่ะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ 3 2 1 ภาพสวยมากแม่ เฮ้ย มันเป็นปลาที่แบบ สวยมากอะ 20th century นะคะ นางเอกนางเอก อุ้ยนางเอกท้อง จาก james cameron
Dad, I know you think I'm crazy.
ตัวอย่างคนละตัวกันทุกคน
But I feel her.
นี่คุยกับต้นไม้
I hear her heartbeat. Just so close.
อุ้ยปลาวาฬเธอ ต้องเรียกวาฬเฉยๆสิไม่เรียก มา
So what does her heartbeat sound like?
Mighty.
กลับมากลับคืนสู่แพนโดล่าค่ะพวกเรา โอ้ เอาอีกแล้วเผาบ้านเผาเมืองอีกแล้ว
We cannot let you bring your war here.
Outcast. And that's all they see.
I see you.
น่ารักจังเลยอ่ะคนนั้นอะ
The way of water connects all things.
โอ้
Before your birth and after your death.
This is our home!
I need you with me. And I need you to be strong.
Strong heart.
14 ธันวาคมนี้นะคะ มันคือความยิ่งใหญ่ ที่พ่อ james cameron มอบให้เรานะคะปรบมือค่ะ เฮ้ย มันยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ คือบีบิวอ่ะเพิ่งได้กลับไปดู อวตารภาคแรกนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วบีบิวก็เลยรู้สึกว่ามันยังสดใหม่สำหรับบีบิวมากๆ คือเรารู้สึกว่า james cameron เขาทำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้มันไปไกล มากๆแล้วอะคือย้อนกลับไปดู10 ปีที่ผ่านมา คือ10 ปีที่ผ่านมาเรากลับมาดูอีกครั้งมันก็ยังสดใหม่อยู่และอันนี้เขากลับมาด้วยวิถีแห่งสายน้ำนะคะ เหมือนกับว่า ถิ่นฐานบ้านเกิดเก่าของพระเอกกับแก๊งนางเอกอะคือเขาได้ถูกแบบทำลายไปแล้วเขาก็เลยย้ายมาใหม่มันใกล้กับสายน้ำมากขึ้นแล้วบีบิวไม่มั่นใจ อันเนี้ยบอกเลยว่าไม่มั่นใจว่าดูแค่ตอนนี้ เหมือนจะเป็นลูกสาวเขาหรือเปล่า แต่นางเอกก็ท้อง คือมันไม่ได้บอกเราว่า เอ้ย time มัน skip ไปเท่าไหร่ ลูกพระเอกนางเอกโตจนเป็นสาวแล้วหรือเปล่า แต่ว่าน้องคนนี้นะคะ ก็เหมือนจะเป็นตัวแทนของฝั่งแผ่นดินและฝั่งผืนน้ำที่จะผนวกเข้าด้วยกัน ต่อสู้กับสงครามที่อีมนุษย์ทหารทั้งหลายทั้งแหล่ตรงนั้นน่ะ อยากจะเข้ามายึดครองพื้นที่ของแพนโดรานั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าทั้งแผ่นดินกับทั้งผืนน้ำจะต้องร่วมมือกันสู้ ทั้งแบบหัวหน้าเผ่าผืนน้ำเองก็เหมือนจะแบบว่าเฮ้ยไม่อยากจะให้อำสงครามมาแต่สุดท้ายแล้วอะแพนโดรามันก็ต้องปกป้องด้วยเหล่า เนี่ยชาวตัวฟ้าทั้งหลายนะคะสำหรับบีบิวภาพมันตื่นตามากเว้ย คือแบบ ยานก็เท่ แล้วแบบ ปลาและวาฬต่างๆ เหมือนเราจะไปจับได้อันนี้บีบิวขอพูดถึงแบบประมาณ 5 นาทีที่บีบิวได้ดูใน IMAX อันเนี้ยในหน้าจอคอมพิวเตอร์มันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ความเป็น IMAX 3D หรือความเป็น 3D ได้ขนาดนั้นทุกคนนึกออกปะแต่ตอนที่บีบิวไปดูตัวอย่างใน โรง IMAX อะบีบิวแบบ เอื้อมมือจะไปจับปลาได้เลย คือไม่ได้เอื้อมมือบีบิวเอื้อมไปจับเลยดีกว่าทุกคนมันแบบมันสมจริงมากๆ แล้วปลาที่เราเห็นในตัวอย่างนี้มันค่อนข้างแบบ มันตื่นตาตื่นใจบีบิวเห็นแล้วว้าวมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใต้น้ำอะไรต่างๆ ที่เขานำเสนอมาคือมันแบบมันตะการตาแล้วยานที่เราเห็นน่ะ คือบีบิวคิดว่าไอ้ภาคเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะมันก็อลังการแล้วนะ อันนี้มันก็อลังการมากขึ้นไปอีก ความป่าเอยใดๆเอยความโลกแพนโดล่าสัตว์ที่เขาแบบ จินตนาการออกมาใช้เวลาเป็น10 10 ปีกว่าจะพัฒนามาถึงภาคที่ 2 ได้อะมันตื่นตาจริงตื่นตาตื่นใจจริงๆทุกคนบีบิวเป็นพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วอะมันมีหลาย ๆ ฉากหลาย ๆ ตอนที่บีบิวรู้สึกว่าเออ เนี่ย มันคือ อะไรที่แบบเราต้องควรไปดูในโรงเท่านั้นแล้วก็โรง IMAX 3D เท่านั้นจริง ๆ บีบิวขอให้ Avatar The Way of Water อันนี้ทัน IMAX Laser ที่กำลังจะเปิดในช่วงปลายปีของเดือนธันวานะคะ น่าจะทันแหละ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ทาง IMAX Paragon กำลังจะปิดโรง IMAX ปรับปรุงเพื่อติดตั้งตัว IMAX Laser บีบิวคิดว่าการดู Avatar The Way of Water ครั้งนี้ มันน่าจะตื่นตาตื่นใจมากกว่าตัวฉายเก่าแน่นอนนะคะสำหรับบีบิวไปดูอยู่แล้ว เพราะว่า เพิ่งสดใหม่มาก เพิ่งได้ดู The Way of Water อันเนี้ยสดใหม่มากจริงๆแต่ขอแอบตินิดนึงได้ปะโปสเตอร์อะก็คือ fan-made ไม่ไหว ขอละว่าตัว final น่าจะสวยกว่านี้ อันนี้พี่บิวเหมือนแปะแบบ รู้สึกว่ามันแปะแล้วมันถูกตัดทำไมหัวพระเอกถูกตัดเหลือครึ่งนึงคือแบบ why เออ ประมาณนั้นนะคะ แต่โดยรวมแล้ว ดี แล้วเหมือนกับว่าวาฬตัวที่นางเอกอะ่ะเขาเหมือนเขาสื่อจิตกันแล้วว่าเหมือนนางเอกเขาแบบสื่อความเป็นวาฬตัวใหญ่ตัวนั้นได้แบบโหชีแบบหัวใจชียิ่งใหญ่มากแบบเสียงเต้นยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ เออแต่ภาค2อะต้องไปดูความอลังการแล้ว เนื้อเรื่องมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ไปติดตามกันได้ในวันที่ 14 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ยังไงก็ขอจบ Reaction React ใจของพี่บิวนะคะ กับ Avatar The Way of Water ถ้าใครนะคะยังไม่เคยติดตาม Aquabbiew ในทุกช่องทางก็สามารถติดตามกันได้นะคะ มี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ให้ไปติดตามกันค่ะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ